สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน WyRust กันนะ โอเค แล้วก็สำหรับในคลิปนี้ครับนะท่านผู้ชม เราก็อยู่กันใน WyRust กันนะ ก็ผมอยากจะสร้างเจ้าข้อความครับนะ เป็นสร้างเทคก็แล้วกันนะ ขอเรียกงี้ โอเคนะครับ เป็นการสร้างเทคนะ โอเค ก็ใช้ shulker เดียวก็พอละมั้งนะ เราไม่ได้สร้างอะไรให้อลังการอะไรขนาดนั้น โอเค ผมก็ได้เตรียมเจ้าบล็อกคอนกรีตมาละนะ ก็จะเป็นเจ้าบล็อกปูนแกะสลักหรือเปล่า ไม่แน่ และดูแล้วไม่น่าใช่ด้วย โอเค เดี๋ยวเราหาที่ดูกันสักหน่อยเซอ้าวฝนตก แน่ ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ สูตรครับ ใช่ไหมโอเค ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เอา item frame มาด้วย เอามาอันเดียวพอ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกเหมือนเราสร้างหอนาฬิกาไหมท่านผู้ชม เฮ้ย มันเป็นไอเดียที่น่าสนแฮะ เออ ถ้าสร้างบริเวณแถวนี้ก็ดูดีนะ ใช่ไหม แต่สิ่งที่ผมต้องทำก็คือการเคลียร์เจ้าทางบล็อกดินพวกนี้ โอ้ แร่ซอมบี้ ซอมบี้มาตุยอะไรตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ โอเค ผมอาจจะต้องเคลียร์ที่นี่นิดหน่อยฮะ โอเค ขอเคลียร์หน่อยก็แล้วกัน ดูดีขึ้นละมั้งนะ อ่ะ เพื่อให้มันเสมอไปเลย โอเค ใช้ได้ละ มั้งนะ แต่มันต้องใช้ได้ดิ เออ พื้นที่ก็ดูดีขึ้นละมั้ง โอเค มาแก้ไฟตรงนี้สักหน่อย ผมทุบมันไปใช่ไหม เป็นว่าวางตรงนี้ก็แล้วกัน โคมไฟ โอเค วางเข้าไป ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค ดูดีขึ้นเยอะนะ แล้วก็เรามาสร้างกันเลยดีกว่าครับนะ เพื่อเป็นการจะได้ไม่เสียเวลา โอเค อันนี้ได้เท่าไหร่ ได้ 4 มันต้องโหลด frame rate ไง ฝนน่ะ โอเค ไปนอนได้ไหมน่ะ นอนได้ปะ เออ ใกล้ละ เราสร้างอะไรไม่ใหญ่มาก เราสร้างไม่ใหญ่มากนะ โอเค เลือกจะสร้างตรงนี้ เมียนผมจะไปโถมตรงนั้นทำไมอ่ะ สร้าง หรือว่าจะไปสร้างตรงนู้นดี โอ้ ไม่ต้องอะ สร้างตรงเนี้ย ไหนๆก็มาละ โอเค มา ปึ๊บ มา แบบนี้เลย วางรากฐานของมัน ปึ๊บ ใช้ได้ละมั้งนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ หมดแล้ว บล็อกหมด โอเค เอาแบบนี้ อ้าว หมดเลยเหรอ เออ หมดก็หมดจริงแฮะ โอ้โห ไม่ได้ใช้บันไดเยอะอะไรขนาดนั้นนะดิ โอเค แล้วก็เจ้าบล็อกไม้สปรูซ เฮ้ย อย่ามาวนแถวนี้ ไอ้หมู ออกไปเดี๋ยวนี้ อ่ะ เรียบร้อย ปึ๊บ เออ ว่าผมต้องขึ้นไปด้วยนี่ว่า เออ ผมจำเป็นต้องขึ้นไปด้วย โอเค อันนี้เป็นชั้นวาง อีกชั้นหนึ่ง โอเค มา ชั้นนี้ก็ปิดหลังคา โดยใช้เจ้า มันบล็อกอะไรวะ บล็อกบันไดอะ แต่มันคือบล็อกอะไรอะ ประเภทอะไร เป็นประเภทหิน โอเค สร้างนิดๆหน่อยๆ ไม่เยอะ ไม่เยอะ มันควรวางไงอะ ควรวางงี้ โอเค วางมันมาปึ๊บ โอเค เออ น่าจะมีทอร์ชอะไรงี้มาด้วยนะ ใช่ไหม มันควรมีนะ ผมว่ามันควรมี มันมืดขนาดนี้นี่เอง โอ้ โคตรมืด แล้วฟาร์มผมก็มืดด้วย มอนสเตอร์เกิดได้แน่นอนนะ เออว่ะ ผมต้องขึ้นไป ไม่ เราจะไม่ขึ้นแบบใช้พลุ มันเปลืองนะ เราจะร่อนจากที่สูงลงมาดีกว่า ปึ๊บ โอเค ว้าว นู่นไง โอเค ไม่เห็นผม เพราะผมกดย่องอยู่ มันจะเป็นการลดระยะนะ ลดระยะการมองเห็นของมอนสเตอร์ตัวนั้น โอเค ขาดอะไรบ้างอีกไหม ไม่น่าจะขาดละ อ่ะ วางบล็อกอันนี้ตกแต่ง คิดไม่ออกแล้วว่าจะตกแต่งอะไรดีนะ โอเค ตกแต่งเป็นหอระฆังแบบนี้เนี่ย ปึ๊บ โอเค ว้าย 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 ว้าว ว้าว อย่าร่วงลงไปเชียวนะ ร่วงลงไปนี่ ขาอาจจะเกือบหักนิดหน่อย แล้วก็อาจจะโดนครีปเปอร์ข้างล่างบึ้มใส่ ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้ม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เหลือพอดี โอเค ส่วนอีกบล็อกหนึ่งที่จะเอามาปิดก็คือบล็อกนี้กันแล้วกัน เฮ้ย เออว่ะ เอาบล็อกนี้ เอาบล็อกนี้ บล็อกนี้ก่อน บล็อกนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าซากุระมาปลูกนะ โอเค ถามจริงเหอะ วางแบบนี้ แล้วก็ปลูกมันได้ครับ เยี่ยม น่าจะเป็นอะไรที่สวยขึ้นเยอะ สวยขึ้นหรือเปล่า มันดูเนียนตาจังแฮะ มันคือการวางครับ เป็นการวางที่โคตรทุเรศ โอเค ให้ได้สี่อันแค่นี้พอ ผมพอใจ โอเค มันคือหอนาฬิกานะ บ้านใครมีนาฬิกาบ้าง คอมเมนต์บอกมาที เนี่ย สร้างไว้แค่นี้เนี่ยนะ ไม่ได้สร้างอะไรให้มันใหญ่โตโมโหอลังการอะไรขนาดนั้น สร้างเสร็จแล้ว เย้ เย้ อย่าไปหมุนสิ วางใหม่ เออ เรียบร้อย อันนี้ก็วางใหม่ เออ โอเค ใช้ได้ละนะ แล้วก็ผมอยากจะเปลี่ยนพื้นสักหน่อยแฮะ ทำไมพื้นมันดูไม่สมประกอบเลยฮะ พลาดแบบนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เออ มันดูดีใช่มั้งนะ ก็เป็นสิ่งก่อสร้างสิ่งหนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน hardcore โลกของผม อีกชิ้นเป็นผลงานในโลก hardcore ของผมนะ โอเค เออ ก็ดูดีขึ้นนะ เดี๋ยวขอขุดตรงนี้ซิ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เอาบล็อก dirt มา จริงๆ ผมอ่านว่าบล็อกดิดนะ ดิดอะ ดิด เออ จริงๆ มันอ่านว่าอะไร dirt ไง เออ ไม่รู้สิ แต่ผมอ่านเป็นดิดนะ DIRT ดิด โอเค แล้วควรทำทางแบบขึ้นไปข้างบนไหม ผมว่าควรนะ ก็ต้องมีทางขึ้นมาสิ โอเค ทุบมันนี้ออก โอเค ดูดี ปึ๊บ โอเค มา เอาเป็นว่าวางไว้ตรงนี้ แล้วก็บล็อกโคมไฟ ปึ๊บ โอเค เออ ดูดีขึ้นมั้งนะ ใช่ มันดูดีขึ้นเนี่ย เออ ใช้ได้ ทางมันผมว่าผมต้องเปลี่ยนนะ ไป ปึ๊บ มันจะเป็น มันดูดีขึ้น เอาง่ายๆ นะ ไอหมูนี่อีกแล้ว มานี่ดิ มานี่ นั่นแหละ เอาเนื้อมา เปล่า จะเอาเนื้อเฉยๆ หน่อยเนาะ ไม่มีอะไร <laughs> ทำไปทำไม โอเค มา เป็นทางที่จะพาเข้าบ้านของผม เออ โอเค เออ ดูดีขึ้นแน่ มา ใช่ไหม เออ มันดูดีขึ้นน่ะ ผมพรวนไม่ค่อยเก่งด้วยฮะ มันพรวนไงวะ แบบนี้น่ะ ปึ๊บ เออ โอเค ทางมันดูดีขึ้นเยอะเลย ควรทำเป็นทางแบบใหญ่หน่อยนะ โอเค ผมว่าเป็นทางแบบเนี้ยค่อนข้างสวยนะ เริ่มเละแล้วสินะ โอเค มันดูดีขึ้นนะ โอเค ดูดีขึ้นละ แล้วก็เป็นทางขึ้นไปเหรอ ออกมาจากบ้านปุ๊บเจออักษรเลย แปะแบบคำว่าไวรัสเลย ซึ่งจำเป็นต้องใช้นั่งร้านนะ ถ้าแปลก็คือนั่งร้านมันก็คือเจ้า Scaffolder นะ เออ ดูดีขึ้นแหละมั้ง เดี๋ยวดูก่อน ถึงไหม เออ น่าจะดูดีขึ้นละ ประมาณนี้ โอเค มา ค่อยๆสร้างกัน ปึ๊บ โอเค ไป โอ้ย แมงมุมแฮะ โอเค ผมว่าอักษรประมาณนี้ก็น่าจะใหญ่แล้ว ผมว่าผมควรนอนก่อน มอนสเตอร์มันแหลก มันแหลกที่มอนสเตอร์ โอเค แหลกที่มอนสเตอร์ชัวร์ เข้าวันที่ 86 แล้วล่ะมั้งนะ โอเค ไป แหลกมอนสเตอร์ นี่แน่โครงสร้าง โอเค ว้าว นู่นไง คุณร้อนแรง เรียบร้อย ผมจำไม่ได้นะว่าผมวางแบบนี้ไว้ โอเค ใครเอามาให้ก็ขอบคุณกันแล้วกัน ของบล็อกฟรีหนึ่งบล็อก โอเค โอ้ย ไม่ลงนะ โอเค วางน้ำ แล้วเอาเจ้าบล็อกคอนกรีตวางลงไปครับ วาง เรียบร้อย เสร็จละ โอเค ก็ไหนๆก็มืดเป็นที่ โอ้ ว้าว สงสัยข้างบนนู่น ข้างล่างนู่น ผมต้องไปปักทอร์ชเพิ่มละมั้งน่ะ โอเคนะครับนะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะ อ่ะ ตอนนี้ป่ะ โอเคครับนะท่านผู้ชม ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับนะ ก็ใครที่ชอบครับก็ไลค์แชร์ซับกันให้ด้วยนะ โอเค แล้วก็ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ใครที่ชอบก็บ๊ายบายครับนะ บ๊าย